สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนยิงปลาทรงปืนแก๊ปนะครับตัวนี้ประกบคู่กับชุดราง K1 นะครับตัวนี้ เป็นราง K1 นะครับแจ้งราคาไว้ก่อนเลยนะครับราคา 2,990 บาทจะส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางเลยนะครับรุ่นนี้ 2,990 บาทนะครับจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับเป็นงานทรงปืนแก๊ปต่อท้ายไม้นะครับเป็นไม้ประดู่นะครับ ต่อท้ายไม้ประดู่เหมือนกันนะครับ ไม้ประดู่ทำสีนะครับตัวนี้ลง แว็กสีลงไปในเนื้อไม้เลยนะครับแล้วก็เคลือบทับนะครับ หลายชั้นนะครับ รูปทรงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ประกบคู่กับชุดราง K1 นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูปลายรางก่อนนะครับ ชุดราง K1 ปลายรางก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ จะมีรูตรงนี้นะครับ สาย PE จะฝังอยู่ในรูนี้นะครับ ในตัวรางเลยนะครับร่องข้างบนคือร่องลูกดอกนะครับ ลูกดอกวิ่งร่องบนนะครับ นี่ครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0972688650 ตามนี้เลยนะครับ ปีกค้างคาวนะครับเป็นสแตนเลสนะครับเป็นระบบไกกล่อง Easy Lock สแตนเลสนะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะมีท่อพร้อมสาย PE 1 ชุดนะครับสาย PE 100 ปอนด์นะครับ ยาง 1 ชุดลูกดอก 1 ลูกแบบนี้นะครับ 2,290 บาทนะครับเอ้ย2,990 นะครับไม่ใช่ 2,200 2,990 บาทนะครับ เนี่ยครับ ส่งฟรีปลายทางด้วยนะครับไม่มีบวกเพิ่มนะครับ2,200 เอ้ย2,990 นะครับจ่ายที่หน้าบ้านได้เลยนะครับ ส่งกำคอ อีแก๊ปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ระบบไกรับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ สึกหรอเสียหาย ตอนไหนนะครับสามารถส่งกลับมาเคลมได้นะครับซ่อมฟรีนะครับซ่อมไม่ได้เปลี่ยนตัวใหม่ฟรีนะครับ ตลอดเลยนะครับใช้กันไปยาวๆนะครับ พังตอนไหนก็ส่งกลับมาได้นะครับ ถ้ามันสึกหรอได้ก็ส่งกลับมานะครับ ระบบไกผมกล้ารับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานเพราะว่าผมออกแบบมาแน่นหนานะครับระบบภายในนะครับแล้วก็เหล็กสแตนเลสตัวสแตนเลสเนี่ย ที่นำมาทำนะครับผมก็เลือกเกรดที่มันแข็งนะครับมาทำไส้ข้างในมันนะครับ ฝากช่องทางติดต่อไว้อีกครั้งนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลครับเบอร์โทรศัพท์ 0972688650 ตามนี้นะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ